สวัสดีค่ะเด็กๆ อาจารย์ดาวนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของขั้นตอนใน regression analysis เนาะนะคะ ก็คือ regression analysis เนาะ มันก็คือการใช่ไหมลูก การวิเคราะห์นะคะ การวิเคราะห์การถดถอยใช่ไหม การวิเคราะห์การถดถอยนะคะ การวิเคราะห์การถดถอยค่ะ ไอ้ step ก็คือขั้นตอนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงการวิเคราะห์นะคะ การวิเคราะห์เนี่ยมันก็ต้องมี process กระบวนการเนาะ กระบวนการของมันเนี่ยจะมีขั้นตอนอะไรบ้าง มีแบบไหนบ้างนะคะนั้นขั้นตอนหรือกระบวนการในการวิเคราะห์การถดถอยเนี่ยอาจารย์ดาวแบ่งเป็น 9 ขั้นตอนเนาะนะคะ ถ้า refer to อันเก่า อันเก่าที่อาจารย์เคยคุยไว้ตอนแรกว่า ถ้าเราทำ regression analysis เนี่ยอาจารย์ดาวจะแบ่งเป็น 4 part นะคะ part ที่ 1 หรือ part ที่ 1 เนี่ยก็คือจะเป็น EDA เนาะนะคะ exploratory data analysis นะคะ ซึ่งอาจารย์ก็รวบไปเลยนะคะ ก็คือประกอบด้วย 5 ส่วนด้วยกันนะคะ แล้วพอเป็น part ที่2นะคะ part ที่2เนี่ยนะคะ เราก็จะคุยกันถึงเรื่องของ model fitting นะคะ ว่าเราจะ fitting model กันอย่างไรนะคะ อันนี้เป็น part ที่3นะคะ part ที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเช็ค assumption นะ การเช็ค assumption ก็คือภายใต้ statistical analysis เนี่ย เราจะมีเรื่องของเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขของการใช้งานโมเดลต่างๆอยู่นะคะ ว่ามันจะมีเงื่อนไขอะไรต่างบ้างนะคะ ถึงจะนำโมเดลนั้นๆเนี่ยไปใช้งานได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายเนาะเป็น part ที่4 part ที่4เนี่ยค่ะ มันก็ประกอบด้วย 2 ส่วน ก็คือเนื่องจากว่า regression เนาะเราสามารถทำสร้างตัวแบบได้นะคะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าตัวแบบอ่ะมันจะใช้ในการทำนายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูเรื่องของ performance ที่เราจะพูดถึงเอาไปใช้ในการทำนายด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการ interpretation หรือการ report ผลนั่นเองนะคะ ในการทำงานใดๆ หนูก็จะเริ่มจาก research question ใช่ไหมนะคะ หรือปัญหาที่หนูสนใจนั่นแหละนะคะ หรือ question ที่หนูสนใจนะคะนะคำถามที่เกิดขึ้นนะคะ หนูก็ต้องหาอะไรคะลูกหาคำตอบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่หนูหาคำตอบนะคะ เราในกรณีของเราเนี่ย เราก็หาคำตอบที่โดยใช้ solution ที่เรียกว่า SLR หรือ Simple Linear Regression เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะผ่านกระบวนการที่เรามีคำตอบมาแล้วนะคะ เราก็ต้องรายงานผลด้วย เพราะฉะนั้นเวลารายงานผลเป็นคำตอบเนี่ยก็รายงานได้ทั้งเรื่องของ descriptive นะคะ หรือรายงานไปถึงระดับของ inference นะ descriptive เนี่ยก็จะเป็นรายงานลักษณะของเรื่องของถ้าเป็นของยังไงนะของ statistics เนี่ยเขาก็เรียกว่าการประมาณค่าแบบจุดเนาะนะคะก็คือ point estimate แล้วก็ถ้าไปถึง inference เนี่ยก็คือการประมาณค่าแบบช่วงนะคะ การประมาณค่าแบบช่วงนะคะ ก็คือ interval estimate Interval estimate แล้วก็ point estimate นะคะ point estimate เนาะทีนี้ point estimate เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นเรื่องของ จริงๆจริงๆก็คืออยู่ตั้งแต่ descriptive statistics เลยนะคะแล้วก็ดูจาก sample เป็นหลัก เนาะดูค่าที่ estimate จาก sample เป็นหลักนะคะส่วน inference เนี่ยนะคะก็คือ refer to ใช้ sample เนี่ยนะคะ refer to population ว่าถ้าเป็น population เนี่ยนะคะจาก sample ที่เรามีมันจะ vary หรือว่าเบี่ยงเบนกันอย่างไรนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะมาดูกัน step by step เนาะแน่นอนค่ะอาจารย์ดาวก็จะเริ่มจาก part แรกก่อนที่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องEDA การที่จะทำ EDA นะ part ที่เราจะต้องดูเลยเนี่ยก็คือ 1 คือเราไป formulate ก่อน formulate research question เปลี่ยนสีดีกว่านะformulate research question นะคะมัน research question เนี่ยเป็นระดับ level นะคะระดับ level ก็คือเป็นระดับของเรื่องของ univariate นะคะ univariate เนาะซึ่งจริงๆ ถ้าเป็น univariate เนี่ยในเรื่องของ ถ้า regression เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์แล้วนะคะความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเข้า bivariate แล้วนะคะก็คือความสัมพันธ์ตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปเนี่ยนะคะก็เข้า bivariate และ SLR เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของหาความสัมพันธ์เชิงเส้นระหว่าง y กับ x นะคะ univariate เนี่ยก็ดูเรื่องของค่ากลางนะลูกดูเรื่องของค่ากลางนะคะดูเรื่องของ central tendency นะคะก็คือเรื่องของค่ากลางต่างๆนะคะแล้วก็ดูเรื่องของค่า dispersion นะคะก็คือค่าเบี่ยงเบนไปจากค่ากลางนะคะเป็นเท่าไหร่ dispersion เนาะ dispersion นะคะ dispersion เนาะนะคะส่วน bivariate เนี่ยนะคะหลักๆเลยก็คือเราก็จะมา further ใช่ไหมดู uni เสร็จก็ดู bivariate ก็ดูเรื่องของค่า correlation covariance นะคะเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราโดยปกติเนี่ยนะคะโดยทั่วไปเนี่ยเราจะ ตอบคำถามแบบไหน ตอบคำถามในลักษณะของแต่ละตัวแปรนะคะหรือตอบคำถามในลักษณะของความสัมพันธ์นะคะแล้วอันถัดสุดท้ายก็คือในเรื่องของ regression analysis หรือการทำโมเดลเนี่ยนะคะแน่นอนค่ะว่าเราจะทำเรื่องของการทำนายด้วยหรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเอามาจับประเด็นเรื่องของ purpose ของ regression analysis นะคะวัตถุประสงค์ของ regression analysis ก็ยังไปที่เดิมก็คือการหาความสัมพันธ์ นะคะหรือว่า 2 คือการทำนายเนาะแล้วในชั้นของเราแน่นอนค่ะเราเรียนเฉพาะความสัมพันธ์เชิงเส้นเท่านั้นนะคะเราจะไม่เรียนความสัมพันธ์ไม่เชิงเส้นเนาะนะคะแบบนี้ไม่เรียนอ่ะโอเคค่ะนั่นคือสิ่งที่เราต้องเริ่มก่อนว่าโจทย์ของเราต้องการอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มโจทย์ยังไม่ specific หรือยังไม่ถูกต้องพอเนี่ยทิศทางการที่เราจะทำงานต่อมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งหนูยิ่งมีโจทย์ที่ตรงจุดตรงประเด็นมากเท่าไหร่นะคะ following step เนี่ยก็คือหมายความว่า step ต่างๆที่ตามมาเนี่ยมันก็จะยิ่งง่ายขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้อย่างที่2ที่หนูจะต้องดูนะคะ อย่างที่2ที่หนูจะต้อง ต่อนะคะก็คือในเรื่องของอะไรคะในเรื่องของ define variables นะคะ define variable ก็คือการกำหนดนะคะ การกำหนด variable คือการกำหนดเนี่ยมันจะนำไปสู่ในเรื่องของการเก็บข้อมูลเนี่ยกำหนดตัวแปรที่เราสนใจ นะคะที่เราสนใจนะเพราะฉะนั้นตัวแปรที่เราสนใจเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในเรื่องของเพื่อไปตอบข้อมูลในเรื่องของ relation นั่นเองนะคะแล้วเราก็จะต้อง concern 2อย่างก็คือ data type นะคะกับ data role เนาะ data role ก็คือการ acting บทบาทของข้อมูลที่ acting เป็น y หรือเป็น x ใช่ไหมเป็น y ก็คือเป็นตัวแปรตอบสนอง เป็น x ก็เป็นตัวแปรที่ทำให้เกิดตัวแปรตอบสนองนั้น หรือเรียกว่าตัวแปรอิสระนั่นเองนะคะเนาะส่วน data type เนี่ย data type ก็คือเป็นลักษณะของข้อมูลเชิงปริมาณหรือข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะข้อมูลที่เป็นเชิงตัวเลขนะคะหรือข้อมูลที่เป็นเชิงกลุ่มอย่างนี้นะคะหรือเราจะเรียกว่าข้อมูลที่มันเป็น continuous data ก็คือแบบต่อเนื่องนะคะหรือข้อมูลที่เป็นอะไรลูกข้อมูลที่เป็น categorical data นะคะที่เป็นลักษณะของการจำแนกประเภทนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆไปเนาะนะคะแต่แน่นอนว่าถ้าเป็น SLR นะถ้าเป็น SLR เนี่ยมันจะอยู่ที่เรื่องของทั้ง y ทั้ง x นะคะเป็นข้อมูลแบบต่อเนื่องนะคะหรือเป็น number นั่นเองนะคะหรือเป็น quantitative data นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้step ที่ 3 ถ้าหนู define ตัวแปรได้ดีนะคะหรือ define ตัวแปรได้ดี มันก็จะมีผลมากๆกับ step นี้เลยนะลูกนะการ define ตัวแปรเนี่ยสำคัญมากกับการที่เราจะเลือกนะคะจะเลือกนะคะวิธีการวิเคราะห์ทาง statistics ได้อย่างเหมาะสมกับข้อมูลที่เรากำลังสนใจ เหมาะสมกับโจทย์ที่เราตั้งไว้นะคะเพราะฉะนั้นการ define variables of interest นะมันจะมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะในการที่ เวลาที่เราสับสนว่า เอ๊ะเรามีโจทย์แบบนี้ เรามีตัวแปรแบบนี้ เราจะใช้ statistical method อะไรดีนะคะสถิติวิเคราะห์หรือสถิติวิธีทางสถิติอะไรดีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเลือก type ของ regression analysis เนี่ยได้หลากหลายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ดีนะคะ มันจะทำให้เราไปสู่ข้อ 4 ได้ดีนั่นเองก็คือเราก็จะเลือกเก็บ Data นะคะเพื่อไปตอบโจทย์ของเราได้ดี ซึ่ง Data ในปัจจุบันนะลูกมันก็จะมีทั้ง primary และ secondary data เนาะนะคะดังนั้นมันก็จะมีเรื่องของ แหล่งข้อมูลนะคะกับการที่ วิธีการที่เราจะไปเลือกเก็บข้อมูลนั่นเองนะคะและใน part อีกตัวหนึ่งนะคะพอเราเริ่มต้นของงานได้ 1 2 3 4 ได้ Data มันในมือแล้วนะคะสิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลย มันก็คือเรื่องของ EDA นะคะ EDA ก็คือ explore ข้อมูลของเราก่อนนะคะว่าใน sample ที่เราเก็บมาแล้วเนี่ยมันมีหน้าตาอย่างไรนะคะเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะของเวลาเรา summarize ข้อมูลเนี่ยเราก็จะ summarize ด้วยตัวเลขนะลูก number นะคะก็คือ numerical summary นะคะและอีกตัวหนึ่งที่เรา popular มากก็คือทำ data visualization นั่นเองนะคะเพื่อเข้าใจของข้อมูลก่อนว่าหน้าต่างเป็นยังไงนะคะเราจะไม่จำทันทีไปเรื่องของการ fitting model หรือเลือกโมเดลมาเลือกใช้เนาะนะคะเพราะเด็กๆต้องไม่ลืมว่าในการที่เราทำงานใดๆอะค่ะมันก็จะมีเรื่องของ sample ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ sample เนาะนะคะงั้นการ take sample เนี่ยเรา take มาจาก population ถูกไหมเรา take sample เนี่ยออกมาจาก population นั่นหมายความว่าไงคะเราต้องมั่นใจว่า sample ของเราเป็นตัวแทนของ population ถูกไหมนะคะดังนั้นหน้าตาของ sample ที่เรา take ได้อะค่ะต้องเป็นส่วนหนึ่งของ population แน่ๆ ดังนั้นเวลาที่เราทำ numerical summary นะคะหรือทำกราฟออกมาเนี่ยเรากำลัง refer กลับไปที่ว่าหน้าตาของกราฟหรือ numerical summary ใน population เนี่ยก็จะมีความคล้ายกัน คล้ายคลึงกันนั่นเอง ไม่งั้นเราไม่บอกหรอกค่ะว่า sample ของเราเนี่ยจะเป็นตัวแทนของ target population ได้ นะคะดังนั้นนั่นคือสิ่งสำคัญมากทำไมเขาถึงให้ทำ data visualization เพราะหนูอ่ะกำลังทำตัวเป็นนักสืบข้อมูลอยู่นะคะว่า Data ของเราเนี่ย acting อย่างไรบ้าง react อย่างไรบ้างนะคะเนาะเวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างกันนะคะตัวหนึ่งเปลี่ยนแปลงอีกตัวหนึ่งเปลี่ยนแปลงไหมอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำตรงนี้ก่อน พอเราเข้าใจข้อมูลของเราแล้วเนี่ยค่ะ step ถัดไปอะค่ะเด็กๆ เราถึงจะเริ่ม fit model หนูต้องเข้าใจ ตรงนี้มากๆเลยนะ เพราะว่าการฟิตของโมเดลของเราลูกมันบ่งบอกถึงอะไรคะ การ fit โมเดลของเราเนี่ยนะคะ มันคือการ confirm นะคะ confirm อะไรลูก confirm what we have seen in EDA เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำเรื่องของ model fitting อะค่ะ มันเป็นการ confirm นะคะ สิ่งที่เราอะ visualize แล้วนะคะ หรือว่า summary เป็นลักษณะตัวเลขใด ๆ แล้ว จากเรื่องของ step ของ EDA นั่นเองนะคะ แล้วเรา confirm ด้วยอะไรลูก confirm ด้วยเรื่องของ statistical theory mathematics theory นั่นเอง confirm ด้วย math stat ค่ะ นะคะทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของ stat โดยตรงแล้วเนี่ยเราก็คือ confirm ด้วยอะไรคะโอกาสในการเกิดขึ้น โอกาสในการเปลี่ยนแปลง หรือถ้ากลับมาเป็นค่าตัวเลขมันก็คือโอกาสนั้นๆเนี่ยมันเทียบเท่ากับค่า probability นั่นเองเห็นไหมคะโอกาสในการเกิดขึ้นนะคะก็จะเทียบเท่ากับตัวเลขที่หนูจะต้องไปคำนวณก็คือค่า probability value นั่นเองเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็คือหมายความว่าอะไรลูกถ้าเราสุ่มข้อมูลซ้ำสุ่มข้อมูลที่เป็นตัวแทนซ้ำหลายๆรอบแล้วเนี่ยนะคะเนาะการสุ่มข้อมูลซ้ำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์เดิมๆขึ้นอยู่เท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหนูมั่นใจว่าการสุ่มข้อมูลครั้งเดียวของหนูอ่ะ มันมาจากไอตัว population แล้วแน่ๆนะคะดังนั้นน่ะเราก็ไม่อยากจะสุ่มหลายรอบถูกไหมเพราะฉะนั้นการสุ่มของเราเนี่ยมันก็คือจะ extend ไปถึง population ได้นะคะและการ extend เนี่ยเราก็จะใช้ในเรื่องของการ fitting model ต่างๆนี่แหละในการทำนะคะเพราะฉะนั้นหนูต้องจำให้แม่นๆเนาะว่าลักษณะของการที่เราทำไอ้โมเดล fitting ต่างๆนะคะทำไอ้ตัว statistics ต่างๆทำ mathematics ต่างๆมันคือการ confirm สิ่งที่หนูเห็นจาก sample นั่นเอง แล้ว step ถัดไปค่ะหนูก็จะต้องทำการเช็คเงื่อนไขนะคะเช็คเงื่อนไขนะคะที่ของโมเดลต่างๆที่หนูเลือกใช้เนาะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะค่อยๆไปนะคะในเรื่องของ SLR นะคะมันมีเรื่องของไอตัว assumption อะไรบ้าง behind นะคะที่เราจะต้องเช็คก่อนนะคะเช็คก่อนที่เราจะสามารถนำโมเดลที่เราสร้างขึ้นตัวแบบที่เราสร้างขึ้นนะคะไปใช้ในการทำนายได้เห็นไหมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เช็คโมเดลนะคะไม่ได้เช็คเงื่อนไขของมันเนี่ยเราก็จะไม่สามารถนำโมเดลของเราไปใช้งานได้หรือถ้าเรายังดื้อนำไปใช้งานเราก็จะใช้ในการตัดสินใจที่ไม่ดี พอนะคะเพราะฉะนั้น step ถัดไปเนี่ยถ้าเราเริ่มจากโมเดลตรงนี้นะคะในการที่จะเอาไปใช้เพื่อในการตัดสินใจในเรื่องถัดไปปุ๊บเนี่ยนะคะเรื่องถัดไปมันก็จะ carry error ไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของเราก็จะผิดพลาดขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องไปตามเงื่อนไขของมันนะคะในเวลาที่ทำ math stat เนาะมันก็จะมีเงื่อนไขในการใช้งานของมันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะดูว่ากับความเขาเรียกว่าความถูกต้องไหมลูกความถูกต้องของตัวแบบนะคะเนาะความถูกต้องของการทำนายที่เราจากตัวแบบเนี่ยนะคะแล้วก็ความแม่นยำนะคะเราจะมีการวัดความถูกต้องและการแม่นยำนี้อย่างไรวัดเขาเรียกว่าวัดอย่างไรใช่ไหมคะ เนาะแล้วก็สุดท้ายค่ะอย่างที่ครูเน้นย้ำไปเนาะทั้งหลายทั้งมวลแล้วเลยลูกหนูจะต้องสามารถอธิบายผลที่เกิดขึ้นได้ หนูต้องไม่ลืมว่าสุดท้ายแล้วพอเราเป็น data analyst ใช่ไหมคะ เราต้องส่ง report เนี่ยเขาไม่มีใครมาสนใจตัวเลขที่เราดู หรือว่าขั้นตอน step probability run โปรแกรมนู่นนี่นั่นหรอกค่ะ เจ้านายเขาจะถามแค่ว่า ตกลงแล้ว ยอด predict ปีหน้าเป็นยังไง แล้วเราต้องวางแผนอย่างไรถึงจะให้ไปทำถึงยอดนั้นได้ นั่นคือหนูจะต้องไปอีก step หนึ่งแล้วนะคะ หมายความว่า report แล้วว่าโอเค เราจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นที่เราจะได้ยอดการขายในปีหน้าเนี่ย มันเป็นแค่ไหนอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของการแล้วตัวแปรอะไรบ้างที่จะมีผลต่อการวางแผนเพื่อให้เราไปถึงจุดเป้าหมายนั้นได้จริงๆ เพราะฉะนั้นตรงนั้นปุ๊บเนี่ยหนูก็ต้อง report ตัวแปรที่มันเกี่ยวข้อง เพื่อให้แผนกอื่นๆที่เขาเกี่ยวข้องกับตัวแปรนั้นๆน่ะมาดูแลและจัดการทำให้มันเป็นไปได้ตามเป้าหมายจริงๆนะคะอ่ะนั่นคือ step ใน regression analysis เนาะนะคะ เพราะฉะนั้น